ก็วันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาที่ไปแข่งไทยแลนด์ลีกครั้งนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมไทยแลนด์ลีกค่ะ
มีความภาคภูมิใจไหมคะ
นี่ค่ะ
เสียงเป็นไร ถามน้องเหมียวถามเหมียว
คุณล่ะคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็สนุกมากๆค่ะที่ได้ร่วมเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
ได้นับไหมนี่ได้กี่แต้มได้คนละกี่แต้มได้นับ
หนูเล็กแรกหนูได้
ครูเคยนับให้อยู่นะ
หนูได้สิบแต้มด้วยล่ะอันนั้นอ่ะไม่ใช่เก้าแต้ม
เลิกแล้วครูนับได้แค่เก้าเนาะนั่นไปนับลูกไหนอีกเหมียวเราได้นับไม่ได้กี่แต้ม
เขานับให้
เมื่อวานน้องคนนี้นะคะ เขาก็ได้ปิดลูกสุดท้ายนะคะ ได้ระดับ
ที่สาม
ที่สามของไทยแลนด์ลีกปี หกสี่ นะคะ ขอบคุณค่ะ